โอ้โหหมดสภาพเลยนะเนี่ย
ไม่ออกจากตะกร้าเลย
ไม่ออกเลยเหรอ ออกมา
ไปลูก
ดูเอฟ ซี ดู
ขนาดไม่ได้เดินนั่นน่ะ
ไม่ได้เดินกับเพื่อนเขาแถมยังไม่ออกจากตะกร้าอีก
โอ้ย สามออยแท้
โอ้โห หมดกันเลย หมดแล้วงานนี้หมดแล้ว
ค่อยก็หมดคือกัน เอาหมอนมาขนาดอยู่นี่กะ
ดูเอเลี่ยนน้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวลูกเดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งวน ดูดูเอเลี่ยนค่ะทุกคนโอ้โห มานั่งเข้าร่มแล้วร้อนมาก ไปลูกไปไปกับพ่อแล้ว เห็นอีกแล้วค่ะคุณลอก อ่อนๆโอ้ ด้านข้างๆพออีกหนึ่งดอก เห็นไหม ขยับไปอีกนู่นใกล้ๆต้นไม้ ดูมืดฝนมาแล้วนะคะเราต้องรีบกลับละ เพราะว่าเอเลี่ยนก็มาด้วย ไปลูกไปกับพ่อเร็วเร็วเร็ว นี่เดี๋ยวแม่จะเอา โอ้มีสองนะแต่เอาอันน้อยๆนี่แหละโอ้ย ขาดนะคะดินมันจะแน่นแล้ว ฝนกำลังมานะมืดมาแล้วค่ะ เราต้องรีบกลับบ้าน ก่อนที่ฝนจะตก มืดฝนมาแล้วไป อันนี้คือไฟไม่ได้ไหม้นะคะ โอ้สี่ดอกเลยนะคะนี่ อยู่เป็นจุ่มเลย เดี๋ยวเราเก็บกัน นี่ขึ้นแล้วนะคะ ดอกที่หนึ่ง อันนี้ดอกที่สอง โอ้ แน่นมากดอกใหญ่ ต้องเอาแบบนี้เลย โอ้โหไม่ได้ไม่ขึ้น อันนี้ดอกที่สามอุ๊บ นี่ อันนี้ดอกที่สี่ ได้แล้วค่ะ นี่ไง นี่ไง สี่ดอกนะคะ นี่ สี่ดอกพร้อมกันเลย นี่นะคะ อีกแล้วอันนี้หนุ่มมาก ไหนลูกไหน โอ้ไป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  มันร้อนนี่ ภูเขา ใบไม้ยังไม่ขึ้นเลย นะคะพ่อนิ่มก็เก็บ ตามไปพ่อแล้วนะน่ะ ตามไปกับพ่อแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ค่อยเดี๋ยวให้พ่ออุ้ม นั่งรอนั่งรอ อีกดอกหนึ่ง ได้แล้วนะคะ กำลังขึ้นแบบเยอะ ถ้าฝนลงนี่เยอะมาก อันนี้อยู่ในป่านี่นะคะ ป่าเพชร ดึงจนกล้องสะเทือน ไหนร้อนแท้ โอ้ย ว่าไงลูก ร้อนไหมครับ
หักหมดแล้วนะ
โอ้นั่งขุดลอกด้วย
อืม
ไป
ไป
ให้สองตัวไปไหนละ
พูด
อันนี้ไฟไม่ได้ไหม้นะคะตรงนี้ เดี๋ยวเราข้ามไปตรงนู้น เจอแล้วค่ะ เห็นอีกแล้วหนุ่มๆเลย เจออีกแล้วนะคะแล้วก็เรากลับแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าน้องหมาจะหิวน้ำ นี่นะคะ ได้ครึ่งตะกร้าแล้ว เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วค่ะ
ตุ๊ก
เจออีกแล้วค่ะ นู่นพ่อนิ่ม ลงไปแล้วค่ะ นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะเจออีกแล้ว เห็นอีกแล้วนะคะนี่ อยู่ใกล้กันเลย โหมือดำมาก อีกดอก นี่ค่ะอีกดอก นี่นะคะอีกดอก เจออีกแล้วค่ะ ไหน เป็นไงบ้างเอเลี่ยนทั้งคนทั้งหมา โอ้ย ป้า
แล้วแล้ว
ด รับแล้วบ่
อืม
โคตรสบายอยู่ในตะกร้าเนาะ
อืม อืม
ไปกลับ นี่นะคะอีกดอกหนึ่ง โอ้แน่นมาก อือ ดินมันเริ่มแข็งแล้ว อันนี้ดอกอะไรเนาะ เอฟ ซี สวยมากเลยเนี่ย ดอกขาวๆนี่ เห็นพ่อนิ่มบอกว่าดอกยาง อยู่ได้ไม่นานเพราะว่าเอเลี่ยนมาด้วยเนาะพ่อ
เออ
น้องหมามาด้วยถ้าไม่งั้นแล้วโอ้เลาะไปไกลๆหน่อย
ว่าฉันอยากหาแบบนั้น
ไหนดูซิหลับหรือยัง โอ้ย อันนี้อะไรนี่ ทั้งคุณลอก <laughs> ตาไม่ลืมเลย <laughs> ไหน เปิดสบายโคตรๆนะคะไป กลับกันพักผ่อนที่บ้าน ไม่คืมแล้วนะพ่อเปิดผ้าม่านกั้งแล้วนะ ต้องรีบเดิน ถึงบ้านไร่เร็วๆ โอ้ย เอเลี่ยนก็หลับ ปุ๋ยเลยอยู่ในตะกร้า ดูทำ เอฟ ซี ดูทำไหน โห โอ้ย ไปไป จะถึงบ้านแล้วค่ะนี่ มองเห็นหลังคาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ